เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft บอส ดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้เราจะเอาตัวละครในเรื่องเนี่ยมาสู้กันในมอด Minecraft คู่แรกนี่เป็นเรนโกคุกับอาคาซ่าเลย มึงว่าใครชนะวะ
<laughs> มันก็ต้องอาคาสะดีวะ
ถ้ามึงเชียร์อาคาซ่ากูเชียร์เรนโกคุเลย <laughs> มาแล้วฮอ ไปเลยเรนโกคุ
เนี่ยมันหากันเลยไง
เอาดิ กูเสาหลักเอ้ยอันนี้ก็เราไม่ใหญ่พอเออ
<laughs> แค่นี้ก็รู้ผลแล้วเนี่ยตกสนาม สร้างเพิ่มก่อนเลยแบบแบบ
เออปรับเช้าเลย
ตัดเลย
เอาละเพื่อนคู่แรกเป็นอากาศะกับเรนโกคุมึงว่าใครจะชนะวะ
อาคาสะแน่นอน
มาเลยอากาศะมาก่อนเลยต่อไปก็เรนโกคุ ขึ้นไปดูข้างบนเลย
ตอกตอก
เรนโกคุกูใช้ท่าเรนโกคุไง ไม่ต้องเลือดน้อยก็ใช้ได้
ใช้ท่าเลนโก
<laughs> นี่ไงโอ้ย
ชื่อท่าแม่ง
กระเด็นเลย เฮ้ย เฮียเรนโกคุเลือดน้อยจ้ะ
<laughs> แต่แต่เลนโกคูมึงเลือดเหลืองแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเลือดเลยมันจะเก่งขึ้นไง ใกล้ตายแล้วเก่งไงมนุษย์อะ
ใครตายแล้วเก่ง
ตู้เลยเรนโกคุ
มันโดนมันจะไปโซ่ศูนย์ได้ยังไง
<laughs> ก็ต้องลุมเหรอวะ
เออต้องลงไอ้พวกพระเอกอะต้องลง
เฮ้ยเลือดออกตาแล้วเอ้ยเอ้ยโหเกือบหลุดเกือบหลุด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ท่าอะไรกันมีด้วยเหรอเอ้ย
โอ้ยเร็วมาก โอ้โหย ยังไม่ตาย
อุ้ยท่าเมื่อกี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
รับปะแบบในหนังเลยนี่ไงแบบในการ์ตูนเลยเป็นไง
ตายเลย
พุ่งใส่เลยเหรอ รับเลย
อย่างงี้ไหมแมงมุมสู้กับทันจิโร่
ได้เลย กลัวทันจิโร่มึงตายตอนนี้แหละไอ้ทันจิโร่เด็กน้อยอ่ะ
กูว่าอะไร อ่ะแกกูเอา เดี๋ยวกูแถมเดนิสึกับอิโนสุเกะให้ด้วย
<laughs> ต้องลุม
ต้องลุมต้องลุม
ไอ้พวกขี้ลุม
เอาเลยพวกกูมาเป็นตี้ไงฝั่งมนุษย์มาเป็นตี้
<laughs> มึงจับและดูยักเลือดเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้แค่ข้างแรมเองอะ
มึงไม่ได้มึง มึงไม่ได้เกิดแน่
อาจิโร่ ไม
<laughs>
่
มันต้องเรียกไอ้นั่นมาไง ไอ้เสาหลักไอ้เสาหลักหนามารีเลือดอีกฆ่ามัน
นี่โทมิโอกะกิยูใช่ใช่ใช่ มาเลยลุยปรับกลางคืนก่อนเดี๋ยวแม่งเช้า มาแล้วโทมิโอกะกู ในเรื่องนี้ฉับเดียวตายเลยอะ
โอ้ย
กูว่าไม่รอดแล้วแหละ
โอ้ย เฮ้ย
เชี่ยเฮ้ยกูได้ของด้วยเลย
เอาระดาบเฉย
เอาวัตถุตัวไหนมาท้าชิงดีวะ แต่ในมังงะอย่างงี้นะเว้ยโทมิโอกะก็ชนะอย่างงี้นะเว้ยอากาตะ
ใช่เหรอ
แกมันลุมไงลุมกับทันจิโร่ช่วยกัน
อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องใช้ทั้งหน่วย
เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแรงอยู่นะ
นี่มันกระบวนท่าที่สิบเอ็ดเหรอ
แรงอยู่นะ
อ๋อแหลกแหลก
โอ้แรกๆเลยแรกเลย อุ้ย อย่าให้กูต้องเรียกเรนโกคุมาช่วยนะกูว่าลุมทั้งหน่วยก็ไม่ชนะเนี่ยไอ้เหี้ยคาถา กูว่าต้อง เพิ่มเรนโกคุไปช่วยแล้ว
เฮ้ย พวกแฟนเมกอะ
เออ เออกูว่ามันเก่งเกิน เอาไม่ลงนะเนี่ย
นี่ค้างขึ้นนะ ไอพวกมนุษย์ธรรมดา
<laughs> โอ้เรียกเสาหลักเพิ่มเลย ไอ้เหี้ยต้องกี่ตัววะเนี่ยจะเอาลง
ตายเป็นหนึ่งเลย
<laughs> ตายไปหนึ่งแล้ว โลแล้วนะ
กูว่ามึงเอาไงมึงมึงเสกเสาหลักทุกคนมานะแล้วมึงก็เอาอะเอามูซันมา
ได้เลย ดูไว้สองคนนี้ก่อนดิ ไม่ง่ารอด
อย่างน้อยก็ครึ่งหลอด
เฮ้ย
ถ้ามีทั้งสี่คนก็น่าจะสู้ได้เยอะ
เอาแล้วเมื่อไหนเรื่อง
แต่มันทำไมตอนมันจะตายมันทำมันในเรื่องกันทั้งคู่เลยวะ
เออ มึงว่าชนะไหม เสาหลักอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้นั่นยังไม่ตายเลย
<laughs> มาแล้ว
มูซันชนะแน่นอน
ไมเคิลแจ็คสัน โอ้ยนัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอันทำไม่แรงอยู่นะ
เฮ้ยหายไปหายไปไอ้หมวกหลุดเลยหมวกหลุดเลย
เฮ้ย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 โดนลุม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมโทมีโอกาสไม่ไปช่วยไง
เฮ้ย นี่ช่วยอยู่เล็งอยู่หาช่องโหว่
ไปแล้ว
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ย แปลงร่างแล้ว
หรือว่า
จะล้มได้เออ
โอ้ย
โอ้ยมั่วเลย
ใส่ skill ไปหยุดเลยอ้าวตายหนึ่งไม่เห็นคนตาย
มั่วเลย โอ้ย อะไรโกคูไม่เรโกคูไม่มาสู้หรือว่าในเรื่องไม่มีบทก็เลยไม่สู้
ได้ครึ่งหลอด รอหลัง
โดนลาดเฮ้ยเฮ้ยครึ่งรอดแล้วนะ โอ้ย
ไปดิ
เหลือแค่ตัวอีกแล้ว เอ้า
เรนโกคูมึงไม่ไปอ่ะไปดิ
เพื่อนมึงตายหมดแล้วนะ
ไป
ในโกคู
ไปแล้วพุ่ง มาแล้ว
โซโล่เลยอ่ะในโกคู
Solo Leveling
<laughs> โซโล่เลย
นี่ไง เนี่ยแหละหน้ามนุษย์ก็ได้แค่นี้แหละ
เลย <laughs> หมดโลกเลย
ก็แค่ทำให้เจ็บ
สลักตายหมดเลย
อย่างน้อยก็ครึ่งรอดนะ
มาคราวนี้เป็นอาคาสะเจอกับเสาหลัก ทั้งแก๊ง ไปเลยอาคาสะ
วางเลย
ไอ้พวกยังไงไม่ช่วย
ขอเลือดหน่อย
เอาแล้วอาคาสะเอ้า
กินเลือดหน่อย อะไร
อาคาสะกระเด็นออกหายไปแล้วเพื่อน
อ้าวเราได้ฟันอยู่นั่นอะไร
ฟันอาคาสะอาซาอยู่ข้างนอกอะ
ไม่นี่เออเออว่ะ
เออมันโดดไปสู้ข้างนอกแล้วโอ้ยมันโดดกลับเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
กูต้องเปิด
วาร์ปออกมากันเลยอ่ะ
เฮ้ยว้าวว่ากันเลยอ่ะ
อ่ะอาจจะต้องเปิดอะไรนะ
เปิดเลยเปิดโลเลย ไอ้ที่ยังต้องสู้กันในอารีนาแล้ว มั่วเลยมั่วเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย ทำไมมันชอบมีตัวยืนนิ่งวะ
โอ้ย อากาศก็เก่งอยู่นะ
เอาเอาเรื่อง อ่ะ
เอ้ยใครตายวะ อากาศยังไม่ตาย โอ้ยเกมแรกเลย
แต่เสาหลักก็ตายไปแล้ว
เอ้ยที่มาทางแก๊งเลยนะมาเพิ่มจากไหนอีกก็ไม่รู้แต่วิ่งมามั่วๆ
ต้องใช้ขนาดนี้เลย
โอ้ยอากาศลอยไปแล้ว ต้องใช้ขนาดนี้เลยวะค่าอากาศเนี่ย
ก็ตายอยู่นี่
เอ้ย
จะตายแล้ว เอาหัวรุดอาคาซาหัวรุดแล้ว
เอาหัวหลุดแรงสู้ได้ยังสู้ได้อยู่เอ้ยโกงเกินโกง้เกิน
ยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ
โกงเกิน เฮ้ยหัวงอก เลือดลี
เออ ไม่เหมือนในเนื้อเรื่องไงความรักเหรอ
เออเอออันนี้อันนี้ไม่ยอมแพ้ไง
เจอมูซันไอเนี่ยขึ้นมาเลยเอ้าไอปลามายังไหน
เอ้ย อ้าวอากาศไปแล้วเออ
เอ้า ตายตายจะตายก็ตายเลยอะ
มาแล้วโคคูชิโบเจอเสาหลักทางตี้
อุ้ย
อากาศมันเอาได้ไอ้ยปานจันทาไอ้น้อง
แหลมจันทาน
ปานจันทราน โอ้โหย วัวเกี้ยง
ไม่เห็นรถเลย
ไม่เห็นรถ
เยลโล่เดมอนน่ะ
ฮาจิโร่มาจากไงอะอยู่ข้างนอกอะ
<laughs> เอาเราอยู่ข้างนอกอะ
ฮาจิโร่อยู่ข้างนอก
ไหนวะ
อยู่ข้างๆเนี่ยดูข้างในก่อน
อ๋อเห็นแล้ว
ตับเลย เฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วเนี่ย
ใช่ บอกแล้วมันต้องเล่นลง ชนะแต่ก็จะตายเยอะอยู่นะ
เออชนะหรือเปล่าวะหรือมันมีเฟสสองก็ไม่รู้ตัวนี้ เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วงี้
ไม่มันก็ โอ้ยโอ้ยติดกำแพง
โอ้ย โอ้ยกูว่าอาจจะเกมพลิกว่ะ
เฮ้ย <laughs>
โอ้ย เฮ้ยเพิ่มมาท่า
เอาเหลือสองคนแล้วล่ะ ก็เกือบตายอยู่นะโอ้ย
ฉับฉับฉับเลย
อ้าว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 
อ้าว เออสองคนแล้วเลยไอ้หมอกอ้าว
อ้าวเอาตายหมดเลย
โอ้โหเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะ ต่อไปอย่างงี้ว่าโคคูชิโบเจอกับอย่างงี้ โยริอิจิ เจอพี่มาเลย
ได้
มารอบนี้เป็นโคคูชิโบกับโยริอิจิโยริอิจิมาก่อนเลย
มีข้างข่าว
มึงว่าใครชนะวะเนี่ย
อาจจะโยริจีนะอาจจะมีความเป็นไปได้สูง
<laughs> เทพว่ะ มาแล้ว
เออในในมังในมังงะนี่ทำไม่แก่นี่ตายนะเว้ย
เอ้ยโอ้อะไรกัน
เฮ้ย
กูว่าต้อง
กูบอกแล้วในมังงะเนี่ยถ้าไม่แก่เนี่ยตายนะเอ้า
กูว่าต้องเรียกบอสมาเลยวะ
นี่มันนี่ เนี่ยเป็นมูซันนี่มันเป็นอสูรไปเลย
เป็นอาบูซันเลย ไหนวะคนที่สับบูซันไปทีนี้โอ้ยแรงเกิน
โอ้ย
เฮ้ยตายเออ
<laughs> ปาดเลย
ไอ้กูเรียกคันจิโร่เดมอนมา เก่งกว่ามูซัน
ทำไมกูไม่เห็นเจท่าแรงได้วันเลย
<laughs> ยินดีโกงฮันจิโร่ทุกวัน
เอ้ยไม่โดน
โอ้ย ไม่โดน
<laughs> ไม่โดน
ฟันฟัน
โอ้ย โอ้ยไฟสิบ
เฮ้ย
จบแล้ว
เฮ้ยนี่เลยนะ
กูบอกแล้วมาพร้อมพรสวรรค์เลยน้อง
มนุษย์ มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะ
มูซันยังเงียตกวิ่งหนี
เรา เราเอาคนลุมมนุษย์ไปแล้วเราเอาอสูรมาลุมมนุษย์มั้งไหมเนี่ยมาหมดเลย มาทั้งข้างขึ้นมาทั้งนู่นนี่นั่นเลย
<laughs> เอ้า
เอาเอา เอา
<laughs>
เอาทันจิโร่มึงทำอย่างนั้นทำไม
อยากเป็นหนึ่งเพียงคนเดียว
มึงตายนะมึงเจอพวกเคเนี่ยเยอะนะ
ไอ้ไอ้เหี้ยในรุ่นน้องนี่เก่าเกมอะพวกอสูรอสูรคนสุดท้ายเนี่ยเก่าเกมจริง
นี่รอบนี้จะเป็นอสูรทางแกงสู้กับโยริจิ มึงว่าพวกนี้มันจะปราบชายคนนั้นได้ไหมวะ
แตกแน่พวกมึงอะคนละคนละคนละชับก็พอ
ไอ้ยังที่บินได้เอ้ยลงมา ไปเลยลูกพี่
อาจจะต้องตัดมึงทิ้งนะเอาเยอะ
โอ้ยโอ้ย
จบแล้ว
เอออยู่แค่นานอยู่อยู่แค่นานอยู่
แค่เห็นก็รู้แล้ว
โอ้ยเทพ เทพโดดลงมาแล้ว โอ้ย มันทำเทพกระเด็น
เทพมึงไปไหนแล้วอะ
เนี่ยกลับมาแล้วโดดลงมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
<laughs> เออ
โอ้ย
Kill the demon รัวๆเลย
โอ้ย ยังเหลืออีกตัว
ตาย
เหลืออีกสองตัวมุซันก็ยังอยู่เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เป็นไร อ๋อไอ้เหี้ยได้วิ่งหนีไอ้มูซันนี่มันวิ่งหนีเหรอ
เออ มันกลัวเออเฮ้ยเอาแล้ว พักก่อนเมื่อกี้พักแล้วหายใจ
หนีเอ้ยเนี่ยมันหนีจริง
เอ้ยมันหนีเลยมันกลัวไอ้เหี้ย จบแล้ววะราชาอสูรน่ะ
จบแล้ว
เอ้ยแข็งแกร่งเกินปัญญากันด้วย
ถ้าเป็นธนูอะ
เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาธนูมายิงมันดิเฮ้ยมันโดนป่าวะ ไม่เห็นเลือด
ไม่โดนเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยปัดหมดเลย
เอ้ยอันนี้ไม่ยิงนะยิงสามอัน นี่สามอันยิงไม่โดนสี่อันก็ไม่ต้องไอ้นั้นหรอก
<laughs> โคตรเกินปืนนะยิงปืนเลย
มีปืนด้วย
เออปืนของไอ้กันน่ะเจนยะ
เรามีมินิกันนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย มีที่การเพื่อน มึงเสกมายิงดิ
กดยิงยังไงอ่ะ
ที่ขวา
โอ้ยมันยังปัดได้อีกเออ
โอ้ย โอ้ยโยริจิ วี เอส มินิกัน
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยกูรุมยิงเลยอะ